ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงพุทธศักราช 2562 นะครับส่วนที่ 3 อำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล มาตรา 66 องค์การบริหารส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ในมาตรา 67 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 จัดให้มีและบำรุงรักษาทางน้ำและทางบก วงเล็บ 1/1 รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลการจราจร และส่งเสริมสนับสนุนหน่วยงานอื่นในการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว วงเล็บ 2 รักษาความสะอาดของถนน ทางน้ำ ทางเดิน และที่สาธารณะ รวมทั้งกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล วงเล็บ 3 ป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ วงเล็บ 4 ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย วงเล็บ 5 จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และการฝึกอบรมให้แก่ประชาชน รวมทั้งการจัดการหรือสนับสนุนการดูแลและพัฒนาเด็กเล็ก ตามแนวทางที่เสนอแนะจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา วงเล็บ 6 ส่งเสริมการพัฒนาสตรี เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุและผู้พิการ วงเล็บ 7 คุ้มครองดูแลและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วงเล็บ 8 บำรุงรักษาศิลปะ จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่น วงเล็บ 9 ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ทางราชการมอบหมาย โดยจัดสรรงบประมาณหรือบุคลากรให้ตามความจำเป็นและสมควร มาตรา 68 ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลดังต่อไปนี้นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ ในมาตรา 67 เนี่ยเขาจะใช้คำว่าองค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ต้องทำในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ในมาตรานี้ในมาตรา 67 นะครับใช้คำว่ามีหน้าที่ต้องทำส่วนในมาตรา 68 เนี่ยนะครับเขาใช้ข้อความว่าองค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง วงเล็บ 1 ก็คืออาจจะให้มีน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค และการเกษตร วงเล็บ 2 ให้มีและบำรุงการไฟฟ้าหรือแสงสว่างโดยวิธีอื่น วงเล็บ 3 ให้มีและบำรุงรักษาทางระบายน้ำ วงเล็บ 4 ให้มีและบำรุงสถานที่ประชุม การกีฬา การพักผ่อนหย่อนใจ และสวนสาธารณะ วงเล็บ 5 ให้มีและส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรและกิจการสหกรณ์ วงเล็บ 6 ส่งเสริมให้มีอุตสาหกรรมในครอบครัว วงเล็บ 7 บำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร วงเล็บ 8 การคุ้มครอง ดูแล และรักษาทรัพย์สินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดิน วงเล็บ 9 หาผลประโยชน์จากทรัพย์สินขององค์การบริหารส่วนตำบล วงเล็บ 10 ให้มีตลาด ท่าเทียบเรือและท่าข้าม วงเล็บ 11 กิจการเกี่ยวกับการพาณิชย์ วงเล็บ 12 การท่องเที่ยว วงเล็บ 13 การผังเมือง นี่คือตามบทบัญญัติในมาตรา 68 องค์การบริหารส่วนตำบลอาจจัดทำกิจการเหล่านี้ในเขตได้นะครับ